ป้า ร้านหนูมันสวยอยู่แล้ว แต่ที่หนูจะบอกก็คือว่าเสื้อผ้าร้านหนูมันราคาแพง แล้วแต่งตัวแบบป้าเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญญาซื้อค่ะ จะมาขโมยอะไรไหมเนี่ย นี่ป้า ตัวนี้เนี่ยราคาแพงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ป้าเอาไปเทียบอย่างเงี้ย หนูกลัวมันจะเปื้อนนะคะแต่งตัวแบบเนี้ย คือหนูคิดว่าร้านในตลาดอะน่าจะมีที่มันแบบราคาดีหรือถูกกว่านี้ที่เหมาะกับป้ากว่านี้อะนะคะ เชิญออกไปได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
เรียกสองตัวแล้วนะจ๊ะ
สีขาว โอ้ยอะไรอ่ะอยากได้สีเขียวอ่ะอยากได้สีเขียว
รีบๆเลือกนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะอุ้ยคุณน้องนี่แต่งตัวกันดีนะคะเนี่ย มีรสนิยมที่ดี เสื้อผ้าร้านคุณพี่นี่มีทุกแบบทุกสไตล์ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เลือกได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้สวยเลย เอาสองตัวไหม
เออได้ได้ได้อีกพี่โบให้อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เหมาะกับคุณน้องมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาตัว
อยากได้อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้ป่ะ
เอ๊ะ
เออพี่คะอันนี้มันตัวละ80ใช่ไหมอะ
ค่ะ
ใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เอองั้นถ้าหนูซื้อสามตัวเหลือสองยี่ได้ไหมอะคะ
สามตัว
เพราะว่า
สามตัว240นี่ถูกแล้วนะคะ
<laughs>
220ได้ไหมอะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอุดหนุนไปหลายตัวเหมือนกันค่ะ
เออกะว่าจะซื้อหลายตัวอยู่อะค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาอีกสักหน่อยไหม เอาอีกสักหน่อยเดี๋ยวพี่ลดให้ค่ะ ลดได้
งั้นอันนี้เป็น200ได้ไหมคะ
200
เดี๋ยวก็ไปเลือกตัวอื่นอีกค่ะ
เดี๋ยวไปเลือกอีกนะคะไม่ได้ซื้อแค่นี้
ใช่ค่ะ
งั้นไปเลือกก่อนไหมคะ เพราะว่าจาก240แล้วลดเหลือ200เงี้ยพี่ว่า
โอเคค่ะเอาอันนี้ไว้ก่อนก็ได้
ค่ะ โอเค
งั้นเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้อยากให้พี่ไปแนะนำไหมคะ
เอาไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
โซนทางนู้นนะคะเป็นอินดี้ค่ะ เลือกได้เลยนะคะคุณน้อง
อืม อันนี้ไซส์เท่ากันไหมอะคะ
เท่ากันค่ะเป็น free size เหมาะกับน้องมากเลยเนี่ยใส่กับเสื้อตัวนี้ก็เข้ากัน
ตัวนี้ลดไหมคะ
ขอสักครู่นะคะ
150ลดเป็น100ได้ไหมคะ นิดนึง
150เองนะคะน้อง งั้นพี่ลดเหลือ140แล้วกันค่ะ
ลดแค่10 บาทเองเหรอคะ
ราคาเนี้ยพี่ลดแล้วจริงๆ
แต่ว่าพวกหนูจะซื้อเยอะมากเลยนะคะ
<laughs> งั้น
อ่ะ 130อ่ะ
เรา
งั้นอย่าเลย
เอาไหม130
30เลย
เอ้ยน้องคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพี่มาค่ะ นี่ป้า ป้าจะมาอีกทำไมเนี่ย ฮะ
อ้าวก็หนูบอกอ่ะให้ป้าไปดูผ้าที่ตลาดอ่ะแต่ในตลาดมันไม่สวยอ่ะร้านหนูว่าสวย
ป้า ร้านหนูมันสวยอยู่แล้ว แต่ที่หนูจะบอกก็คือว่าเสื้อผ้าร้านหนูมันราคาแพง แล้วแต่งตัวแบบป้าเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญญาซื้อค่ะ หนูว่าออกไปได้ละ มันเหม็น ร้านหนูจะเหม็นนะคะ
ไม่เห็นเหม็น
เชิญออกไปได้ละค่ะ ลูกค้าข้างในเลือกดูได้เลยนะคะ
โอ้ยคุณนายสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้า
วันนี้ไม่ไปเดินห้างใหญ่เหรอคะ
วันนี้เด็กที่บ้านลาแล้วเจ๊ก็เนี่ยดูซิใส่เสื้อผ้าเนี่ยดูซิ
อ๋อ โอ้ยตายแล้วอืม
วันนี้ทำงานบ้านเองแล้วเจ๊อะว่าจะไปงานเลี้ยงเย็นเนี้ย เสื้อผ้าเก่าๆอ่ะไม่อยากใส่ก็เลยว่าจะมาดูร้านเนี้ยเห็นเสื้อผ้าสวยดี
อ๋อ เหรอคะ
แต่ เจ้าของร้านเขาไม่ต้อนรับเจ๊อะ
<laughs> เออหนูว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดกันเกิดขึ้นนะคะ คุณลูกค้าอยากได้ชุดไหนคะเป็นชุดแบบนี้ไหมคะ ชุดแบบนี้เดี๋ยวหนูลดให้ครึ่งราคาเลยค่ะ
อย่างนี้ไหมคะคุณนายเดี๋ยวปิ๊กเนี่ยพาไปที่ ร้านเพื่อนปิ๊กดีกว่าค่ะ
อ่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะโปรโมชั่นวันนี้
ไม่เป็นไรค่ะคุณนายเบนซ์จอดอยู่ที่ไหนนะคะเดี๋ยวปิ๊กพาไปค่ะ
รถเบนซ์ฉันจอดอยู่ข้างๆนี่เอง
โอเคค่ะไปค่ะคุณนายเพชร
ฉันจะบอกคุณว่าเสื้อผ้าร้านคุณน่ะมันก็ดูสวยดีนะ
เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันไม่ซื้อละเดี๋ยวฉันจะไปกับคุณปิ๊ก คุณอย่าสองมาตรฐานในการเลือกรับลูกค้า ร้านคุณเป็นร้านเสื้อผ้าถือว่าเป็นงานบริการไม่ว่าเขาจะใส่เสื้อผ้ามอซอเหม็นขนาดไหนเขาก็คือลูกค้าคุณ คุณก็ต้องต้อนรับเขาอย่างดี ไม่ใช่คุณเห็นแต่คนแต่งตัวเสื้อผ้าดีๆแล้วคุณต้อนรับ คุณจะรู้ไหม เขาแต่งเสื้อผ้ามอซอในกระเป๋าเขาอาจจะมีเงินมากกว่าสามารถที่ซื้อเสื้อผ้าคุณได้ทั้งร้านก็ได้
เอาอย่างนี้ไหมคะหนูมีคอลเลกชันใหม่ค่ะเดี๋ยวเอามาเสนอให้คุณลูกค้าทั้งสองคนเลยค่ะ
คุณนาย
มันไม่ทันแล้วล่ะค่ะ
ไปร้านเพื่อนปิ๊กดีกว่าค่ะคุณนายอันนี้ฝากเก็บด้วยนะคะไปค่ะ
ไปค่ะคุณปิ๊ก ไปค่ะคุณปิ๊ก
เชิญค่ะคุณนายรถ
คุณลูกค้าคะ ฟรีค่ะ
แต่งตัวดีใช่ว่าจะมีตังค์ แต่งตัวจนใช่ว่าจะขัดสน แต่งยังไงดูไม่ออกว่ารวยจน ตัดสินคนอย่ามองแค่แต่งตัว